ก็คิดว่าวันนี้ผมขอ พูดหรือว่าขอสื่อหรือว่านำเสนอใน การทำกสิกรรมในอีกมิติหนึ่ง ครับที่อยากจะนำเสนอเนี่ยในอีกอีกมิติหนึ่งอีกรูปแบบหนึ่งก็คือว่าเราอยากจะให้การทำกสิกรรมเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ง่าย การทำกสิกรรมเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เรา เราไม่ต้องไปลงทุนลงแรงมากนะครับแต่ว่าได้ผลผลิตเนี่ยเหมือนเดิม ดีกว่าเดิมมากกว่าเดิมนะครับ ดังนั้นผมก็เลย เลย คิดว่าจะนำเสนอในสิ่งที่อาจจะดู แตกต่างแล้วแต่ว่ามันเป็นความแตกต่างที่มัน มันเป็นอีกมิติหนึ่งนะครับซึ่งจะทำให้เนี่ย วิธีคิด นะเกี่ยวกับเรื่องการทำกสิกรรมเนี่ยปรับไปอีกอีก อีกลักษณะหนึ่งนะครับดังนั้นสิ่งที่ผมจะนำเสนอในวัน วันนี้ก็คือว่าผมอยากจะพูดถึงเรื่องต้นทองหลางนะครับ ต้นทองหลางเนี่ยมันมีอยู่สองชนิด เขาเรียกว่าต้นทองหลางชนิดที่ มีหนาม กับไม่มีหนาม นะครับ ต้นทองหลางชนิดที่ ไม่มีหนามเนี่ย ในขณะที่ต้นเล็กๆอยู่เนี่ย ตัวต้นทองหลางเองเนี่ยไม่สามารถที่จะ ดูแลตัวมันเองได้หมายความว่าถ้ามีแมลงมากัดมากินเนี่ย นะใบมันก็จะเป็นรูนะครับอันนี้ก็คือต้นทองหลางที่ไม่มีหนามในขณะที่ยังเล็กอยู่ นะส่วนต้นทองหลางชนิดที่มีหนาม นะถ้าสามารถเอารูปขึ้นได้เอารูปขึ้นเลยนะครับ ส่วนต้นทองหลางชนิดที่มีหนามเนี่ย ในขณะที่ต้นมันยังเล็กอยู่เนี่ย ตัวใบมันเนี่ยแมลงก็จะไม่มากัดมากิน นั่นประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สองก็คือว่า ใบมันนี่ยังสามารถจะส่งกลิ่น เพื่อที่จะปกป้องคุ้มครองดูแลต้นไม้ หรือว่าพืชพืชพันธุ์ธัญญาหารที่เราปลูกเนี่ยไม่ให้แมลงมารบกวน หรือถ้ารบกวนก็รบกวนน้อยลงนะครับ อันนี้ก็คือคุณสมบัติของต้นทองหลาง นะครับ ทีนี้ในส่วนของต้นทองหลางเนี่ย ถ้าสมมุติว่าต้นทองหลางมันโตแล้วเนี่ย แล้วเราก็ปลูกเขาเรียกว่าปลูก ปลูก ครอบคลุมพื้นที่ที่เราทำกสิกรรมนะครับ พื้นที่ที่เราทำกสิกรรมเนี่ยปัญหาเรื่องแมลงเนี่ย ก็จะน้อยมากหรือไม่มี นะ น้อยมากหรือไม่มีแต่ว่ายังมีอยู่โจทย์อยู่ข้อเดียวก็คือเรื่องแมงวันทอง นะครับซึ่งซึ่งยังแก้เรื่องแมงวันทองไม่ได้ในกรณีของต้นทองหลาง นะครับทีนี้ต้นทองหลางเนี่ย อันนี้ก็คือต้นทองหลางที่ ที่ใช้วิธี เอากิ่งมาเสียบนะครับเสียบแล้วเราก็ ก็ดูแลมันนะครับสังเกตดูนะครับต้นมันจะเป็นใบจะเป็นรู นะใบมันจะมีรูนะฮะ ทีนี้ต้นทองหลางชนิดที่ไม่มีหนามเนี่ยพอเวลาเราดึง เขาเรียกว่าดึงต้นออกมาแล้วก็มาดูที่รากมันปรากฏว่ารากมันเนี่ยจะน้อย แล้วก็ไม่มีปมนะครับ ปมเขาเรียกว่าต้นทองหลางเนี่ยเป็นพืชตระกูลถั่วมันจะไม่มีปม ปริมาณรากก็จะน้อยแต่ถ้าเป็นต้นทองหลางที่ ที่มีหนามนะครับเปิดภาพต่อไปเลยครับดูต้นทองหลางที่มีหนาม อันนี้เปิดภาพต่อไปเลยครับ อันนี้ต้นทองหลางที่มีหนามต้นทองหลางที่มีหนามเนี่ยเราใช้วิธีเพาะเมล็ดนะครับ นะซึ่งคนที่เป็นผู้เชี่ยวชาญแล้วก็คนที่ที่ทำต้นทองหลางตรงนี้ก็คือคุณนพดลเชี่ยววิทย์นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยผม ได้บอกให้คุณนพดลเนี่ยช่วยช่วยเพาะให้ผมสัก สามพัน สามพัน ต้นนะครับ นะแล้วเขาก็เพาะให้ผมอยู่นะตอนนี้กำลังโตอยู่ทีนี้ถ้าโตมาถึงระดับหนึ่งเนี่ยผมก็จะมาปลูกที่ ที่เนินพอกินนะครับปลูกให้ทั่วไปหมดเลย นะทีนี้ถ้าสมมติว่าญาติธรรมเราที่อยู่ใน ชุมชนนั้นชุมชนนี้เนี่ยถ้าประสงค์และต้องการที่จะได้เนี่ย ก็คงจะต้องจองนะครับจองผมก็จะได้บอกเอ่อคุณนพดลว่าให้ช่วยจัดทำเพิ่มอีกหน่อยนึงเพราะว่ามันจะมีก็มีช่วงนี้แหละฮะ ที่มีเยอะมี
คุณเทเวศคะอยากอยากให้บอกสรรพคุณของมันหน่อยว่ามีประโยชน์อะไรยังไงบ้างที่จะ
ถ้าจากช่วงนี้ มี อ่าทีนี้
ปลูกปลูกเพื่ออะไร
ได้ครับทีนี้ประเด็นที่หนึ่งก็คือเรื่องของต้นมันนะครับ ต้นทองหลางในส่วนของใบ ในส่วนของต้นเนี่ยมีคุณสมบัติป้องกันแมลง ทีนี้อีกส่วนหนึ่งก็คือว่าในส่วนของ ราก นะครับ รากของต้นทองหลางเนี่ยเนี่ยเออเนี่ยที่เห็นนี่นะครับอันนี้เป็นต้นเล็กนะครับเราสังเกตดูรากของต้นทองหลางต้นเล็กๆเนี่ย รากจะเยอะ แล้วมันก็จะมีปุ่ม ทีนี้ไอ้ปุ่มที่อยู่ตรงตรงรากของพืชต้นทองหลางเนี่ย มันจะมีเชื้อจุลินทรีย์ชนิดหนึ่งที่เรียกว่าไรโซเบียม จุลินทรีย์ไรโซเบียมเนี่ยจะมีคุณสมบัติ ดึงไนโตรเจนจากอากาศลงมา สู่ดิน นะครับซึ่งในอากาศเนี่ยจะมีไนโตรเจนอยู่ประมาณ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ที่ ปมของต้นทองหลางเนี่ยจะมีเชื้อไรโซเบียมเนี่ยมันจะดึงไนโตรเจนลงมาดึงลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆนี่คือเหตุผลว่าถ้าเราปลูกต้นทองหลางแล้วเนี่ยหนึ่ง เราไม่ต้องใส่ปุ๋ย สอง ถ้าเราเคยใส่ปุ๋ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอาจจะลดลงเหลือแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็คุณสมบัติประการที่หนึ่งที่ของไรโซเบียมที่อยู่ที่รากนะครับ ทีนี้คุณสมบัติประการที่สองก็คือที่รากเนี่ยมันจะมีเชื้อจุลินทรีย์อีกชนิดหนึ่ง เขาเรียกว่าไมคอไรซา เชื้อไมโครไลซ่าเนี่ยนะอันนี้อันนี้ก็คือต้นเนี่ยเราจะเห็นนะที่มันจะมีปมนะเชื้อไมโครไลซ่าเนี่ยมันจะมีคุณสมบัติก็คือมันจะไป เกาะอยู่ตาม รากนะเขาเรียกว่าอยู่ตามรากอยู่ตรงหมวกราก แล้วมันก็จะคอยทำหน้าที่ที่เรียกว่าทำให้รากเนี่ยแข็งแรง นะถ้ามันจะมีพวกเชื้อโรคเชื้อราเนี่ยเชื้อโรคเชื้อราที่มันจะเข้ามาทางรากเนี่ยมันจะเข้าไม่ได้ นะครับแล้วมันก็จะทำให้รากเนี่ย หาเจริญเติบโตได้ดีแล้วหาอาหารเก่ง นะครับอันนี้ก็คือคุณสมบัติอีกประการหนึ่ง นะครับที่ที่อยู่กับต้นทองหลาง นะที่ถ้าเราปลูกต้นทองหลางเนี่ยเราดูนะฮะรากมันจะเยอะเมื่อรากมันจะเยอะเนี่ยมันจะเหมือนกับ ช่วยเราพรวนดินน่ะ นึกออกไหมครับ เนี่ย ต้นทองหลางแล้วก็รากของต้นทองหลางเนี่ยมันจะช่วยเราพรวนดิน แทนที่เราจะต้องไปถือจอบนะฮะถือเสียม เพื่อที่จะไปพรวนดินต้นไม้อื่นๆที่เราปลูกเพื่อเราจะ กินผลผลิตมันอะไรมันเนี่ย เราก็ไม่ต้องไปพรวน <laughs> นะครับเพราะว่าอะไรเพราะรากของพืชทองหลางเนี่ยทำหน้าที่ตรงนี้ให้กับเรา นะอันนี้ก็คือคุณสมบัติที่เด่นแล้วก็คุณสมบัติที่ดี เกี่ยวกับต้นทองหลางนะครับ นะอันนี้ก็ก็ พูดได้เห็นภาพนะครับพวกเราจะได้เห็นความสำคัญของต้นทองหลางนะครับ